ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะเสนอเรื่องเกี่ยวกับ ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์นะครับ งั้นขอเปิดรายการคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ รายการหมี Channel ที วี นะครับ วันนี้ เรามา พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเสนอเกี่ยวกับ ขนมไหว้พระจันทร์นะครับ อันนี้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะครับ ตอนเช้าๆเราก็ จะไหว้เออเจ้าที่ของเรานะครับ นี่
ขนมไหว้พระจันทร์ในภาษาจีนกลางเรียกว่าเหยยปิ่งนะครับเหยยหมายถึงพระจันทร์ปิ่งหมายถึงของกินทรงแบนนะครับมีรูปเกี่ยวกับปิ้งย่างเผาอบนะครับ ปิ้งของ จีนทำมาจากเกี่ยวกับผสมหลายหลากชนิดนะครับ ส่วนมากทำมาจากข้าวนะครับ มีทั้งไส้แล้วก็ไม่มีไส้นะครับ ขนมไหว้พระจันทร์มีลักษณะ ทรงกลมคล้ายกับดวงจันทร์นะครับ ซึ่งเรียกว่าเหยยปิ่งนะครับ มีตำนานเล่าขานมาว่าเดิมทีขนมไหว้พระจันทร์มีชื่อเรียกว่าหูปิ่งนะครับ หมายถึงขนมเปี๊ยะวอลนัทนะครับ เป็นขนมอบของชาวจีนนะครับ ซึ่งมีทำมาจากงางาและวอลนัทนะครับ สาเหตุของการเปลี่ยนชื่อนั้นมีเรื่องเล่าขานในการเกี่ยวกับคืนไหว้พระจันทร์ปีหนึ่งนะครับจักรพรรดิถังเฉวียนนะครับ จงปรารถนาออกมาว่า ชื่อหูปิ่งไม่ไพเราะ ขณะนั้นอย่างกุยเฟยนี้ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมหา เหสีนะครับขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ ก็ก็เรียกว่าฮ่องเต้นั่นเองนะครับ ได้นั่งชมจันทร์อยู่เคียงข้างพระองค์ ก็เปิดขึ้นมาว่าเหยปิ่งที่แปลว่า ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับจึงใช้ชื่อเรียกแทนว่า หูปิ่งนะครับ ขนมไหว้พระจันทร์ปรากฏในการบันทึกในสมัยราชวงศ์จีนนะครับ ปรากฏในครั้งแรกในสมัย ราชวงศ์ฮั่นนะครับ พจนานุกรมนะครับประเพณีจีนเล่มหนึ่งนะครับ จึงบันทึกว่าแม่ทัพหลี่จิ้งนะครับ ชนะศึกสงครามของ การกลับมาของการเฝ้าพระถังเกาจู่นะครับ และทรงแบ่งขนม นั้นนะครับ พระราชทานให้แก่ขุนนางทั้งทุกคนนะครับ จึงเป็นประเพณีในการรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ในคืนเพ็ญเดือนแปดนะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ และขนมไหว้พระจันทร์นะครับ สมัยนี้ก็มีหลายไส้นะครับ ในแต่ละร้านนะครับ ก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ และอันนี้ก็คือหน้าตาของ
ขนมไหว้พระจันทร์
ใช่แล้วหรือว่าขนมเปี๊ยะก็ได้
ขนมเปี๊ยะค่ะ
อืมแต่ก็เรียกขนมไหว้พระจันทร์ก็ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
เอานี่แฝดนะคะเนี่ยเราจะแยกยังไงออกคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นไส้ใหม่ไข่เค็มลาวา
อ๋อ
นะครับ
ดูข้อดูข้อสังเกตมีแค่นี้นะ
ใช่อันนี้คือโง่ยิง
มีจุดจุดจุดแดงๆสองจุด
ใช่ ใช่แล้วไส้มันเป็นไงอ่ะ ไส้มันเป็นไง
ไส้เป็นไง
อืมโง่ยิงก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะมีพวกธัญพืช
อ๋อธัญพืชแล้วก็ไข่เค็ม
ใช่ไข่เค็มนี่
อืม
สงสัยอันนี้
อืม
มันจะเป็นลาวาได้ไง
แล้ว อ่ะแล้วรสชาติล่ะ
เนี่ยเนี่ยลาวาของเขา
ลาวา
แล้วรสชาติอ่ะอ่ะกินนี่ไปดิ
อืม
เป็นไง
อืม มัน กลิ่น ลองชิมค่ะ กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
กลิ่นแรงมากเลย
ใช่
มีอะไรมีพวกอะไรบ้าง
มาช่วยหนูบรรยายหน่อย
ธัญธัญอ๋อธัญพืชเหรอ
มัน
มีเม็ดแตง
อืมแล้วอันนี้ล่ะ
พี่หมีลองชิม
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน
อันนี้ลาวา
อันนี้ลาวา
มันเคี้ยวยาก
อ๋อเหรอ เคี้ยวยาก
ก็มันไม่มีฟัน
อืม อันนี้ก็จะเป็น เอ่อไส้ลาวา
ไม่พี่ชิมอันนี้ก่อน
ไส้ครีมลาวา
พี่ชิมอันนี้ก่อน
ไส้ครีมลาวา
อืม
อันนี้หมูยิงอร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ไม่เหมาะกับคนไม่มีฟัน
อ๋อเหรอ
ไม่เหมาะกับเด็กๆค่ะเด็กๆไม่ชอบแน่นอน
ใช่ ผมชอบไข่แดงเนี่ยท่านผู้ชม
กลิ่นมันแรง
ไม่อะ หอม ถ้าเป็นคนจีนของแพงๆอะไรเนี่ย
อืมอืมหอม หอมถั่ว
มันหอมเครื่องเทศหอม
อืม
เม็ดถั่ว ถั่วมันมีกลิ่นเฉพาะของมัน
อืม
อืมอร่อย
ไม่ชอบกินอย่างนี้
อร่อยมาก อืม
อ๋อ
อันนี้จะเป็นรสชาติเหมือนกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ใช่ผู้ใหญ่ชอบ
<laughs> ผู้ดีมีตระกูลลุนชาติของแพง
คนจีนเขาชอบอย่างนี้มันแพงแพงกว่าเพื่อนเลย
อืม อืม
อันนี้ไปหากินได้ที่ภัตตาคารหรือไม่ก็ที่นี่ที่นี่ไม่รู้ซื้อมาจากไหน ตามตลาดนัดห้างสรรพสินค้าธรรมดาไม่มีนะคะ มัน
อันนี้น่าจะเป็นพวก เอส แอนด์ พี นะครับท่านผู้ชม
อ่ะ
อันนี้ลาวา
อันนี้ลาวา
อืมอันนี้ลาวา เป็นไงบ้างคะลาวา
อ่ะก็ลองชิมดู
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่เหมือนถั่วเลยเหรอคะ
ไม่เหมือนคนละเรื่องเลย
เนี่ยลาวาไส้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครึ่งหนึ่งนะ
อ่ะกินไปเลยกินไปเลย
บัวทอง
อ่ะลองชิมก่อน
ไข่เค็มลาวา
กัดดูก่อนเป็นไง
อืมโอเค อันนี้เข้าใจได้ อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นรสชาติของวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นจะชอบ
คือให้อารมณ์ขนมหวาน
ใช่
มันมันพี่ลองค่ะ พี่ลอง
อันนี้เขาใช้เม็ดบัวไปบด
อืม
เนี่ยเม็ดบัว
อือหือ
อืม
หอม
ลาวาใช้เม็ดบัวเออใช่หอม
เม็ดบัวทองไข่เค็มลาวา
อืม
หอม
เฮ้ยนี่นี่จะชอบครับ
คนละเรื่องเลย
อืม
หนังคนละม้วน
อืม
คนละแบบ
อันนี้แพงนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เหมือนเหมือนของคาว
แพงมาก
อ่า แล้วก็ธัญพืชมันเยอะประโยชน์มันเยอะ แต่อันนี้เหมือนของหวานที่
อือหือหอม
หอม ใช่ หอมลาวา
หอมมาก
อันนี้ อันนี้เหมือนของคาว
อืม
อืม
อืมแพงนะ
เพราะว่า กลิ่นมันแรงมากว่ามันแสดงว่ามันดีมาก อืม
ใช่แล้วก็ขนมเปี๊ยะเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายไส้
อืม
ตามตามภาพที่เราโชว์ขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
อืม
เมื่อ
ค่ะ
มันมีกลิ่นเฉพาะตัวมัน
สักครู่นี้
ใช่
แต่ละแบบ
ใช่ ใช่ มันมีกลิ่นเฉพาะตัวมันสุดๆเลยค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ชัดเจนว่า ถั่วสมุนไพรธัญพืช
ใช่ก็จะเป็นไส้นี้
ค่ะ
เอาละ
แพงด้วย
อืมใช่
อาม่าบอกแพงมาก
แพงแพงไหม
แพงไม่รู้ไม่รู้
แพงอ่ะผมชอบไข่เค็มเนี่ย
เอาเลยเอาเลยชอบทานเลยค่ะ
นี่นี่นี่
อืม
อืม
เนี่ยของโปรดเขา
อร่อย
อืมของโปรด
อร่อยเลย ก็จะเป็นอย่างนี้
ก็
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ก็ ฝากไว้ดังนี้นะคะ ขนมไหว้พระจันทร์เนาะ
อืม
ก็ฝาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ดิ้ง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 คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราซึ่งกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็คอยติดตามนะคะว่าคลิปต่อไปเนาะพวกเราจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนี่ยไปช็อปเที่ยวกินที่ไหนทั่วไทยทั่วโลกนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ครับ
ลาด้วยกัน
อ่ะสำหรับวันนี้ พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะคะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เกี่ยวเองสองคน
บ๊ายบาย
อืม <laughs> นี่กัน
เจอกันนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
อืม
เขาบอกเขาไม่เกี่ยว อย่าหันกล้องไป
อืม
นี่เกี่ยวอยู่ตรงนี้นี่
เนี่ยของของที่เกี่ยวตรงนี้ต้องไปจัดการใช่ไหม เป็นผู้เสียสละอีกแล้วใช่ไหม
เก็บเก็บค่ะ ใครอยากจะ
ไอ้มันกลัว
อืม นี่อย่างนี้ ท่านผู้ชมก็ลองไปหาซื้อทานกันนะครับ
Amazing มากนะคะ ไม่เคยเจอแบบกลิ่นขนมไหว้พระจันทร์กลิ่น
ครับ ครับ
คือของวัตถุดิบมันแพงไง
ห้าเมล็ด
ใช่อืม
วัตถุดิบมันแพงค่ะแล้วก็เป็นของที่มีประโยชน์
ถ้าเกิดไปร้าน เอสแอนด์พีก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากรายการหมี Channel ที วี นะครับ
เฮ้
แล้วก็ทางพนักงานก็ก็จะบอกว่า ก็จะเนี่ยฮะ
เหมือนเดิม
ก็คิดราคาตามปกติอะ
ไอ้แว่น โปรโมชั่นของเขาประจำสัปดาห์
นึกว่าจะลด
อ๋อ เปล่าครับลดทุกวันพุธนะครับท่านผู้ชม
แวะไปได้ค่ะ
ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
ทุกวันพุธ ได้
ได้สปอนเซอร์มาไหมเนี่ย
อืม ถ้าเกิดเข้าเข้าได้นะครับ
อ๋อ เข้าได้นะคะ
ถ้าเกิดจะมาก็เข้าได้นะครับ
ค่ะ
อืม
พบกันนะ
อืม
บุยบุยขนมไหว้พระจันทร์เองเอง
โอเค อ่า อ่า ไส้ใหม่ใช่ไหมลาวา อืม
เด็กๆชอบ
อืม โอเค
อันนี้ผู้ใหญ่ชอบนะคะ ถ้าใครจะซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่ก็ลองอันนี้ โดยเฉพาะคนจีน
ครับ อย่าลืมนะครับ
บ๊ายบาย
แค่เพียงสบตาก็พอให้ใจสดชื่นเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะลงตัวเมื่อมีเธอคิดถึงเธอจัง อยู่ไหนรีบกลับมาไม่ขออะไรแค่ได้เจอกันอีกทีอยากกลับไปตอนนั้นที่เราอยู่ด้วยกันทุกที่คิดถึงเสมอ ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไง คิดถึงเธอจังอยู่ไหนรีบกลับมา